ไปครับโอ้ยอิ่มมากเลยครับตัวผมอ่ะอ้วนอื้นกินเยอะเกินครับผมและซึ่งเอ่อวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับ King Legacy นะครับผมก็ดูฮะเพิ่มเติมคือเราอ้วนขึ้นนะครับผมก็ดูอันดับแรกคือถอดหน้ากากก่อนเลย <laughs> เออจำผมได้หรือเปล่าครับผมและซึ่งวันนี้นั้นเออเราไม่ถามว่าเรามาเล่น King Legacy หรือเปล่าอันนี้จะมาอัปเดตเพิ่มเติมก็และซึ่ง King Legacy จะมีตัวอย่างนะครับผมก็ดูฮะอัปเดตแปดตอนเวลาหกโมงเช้าไว้ในหกโมงเช้าเราค่อยมาดูกันละกันนะครับผมแต่ว่าคนดูฮะซึ่งก่อนหน้าที่จะมีการอัปเดตตรงเออตัวอย่างนะผมก็มีในส่วนของ sneak peek ที่เห็นแล้วแบบค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากก็เรามาดูกันก่อนที่เออจะมีการอัปเดตกันเลยครับผมฮะโอเคอันดับแรกเลยแล้วลุงพีบอกว่าจะมีอัปเดตนะครับผมคนดูฮะเป็นรูปนาฬิกาทราย sneak peek อันแรกก็คือนี่ครับผมคนดูฮะมีทั้งหมดสิบหกอันให้ดูนะครับผมซึ่งเป็นรูปภาพของคล้ายๆกับพลังผลปีศาจตอนแรกคิดว่าจะดาบหรือเปล่าแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะดาบนะครับผมคนดูฮะเพราะว่าเออดูจากรูปปกตัวอย่างคิดว่าน่าจะเป็นเออพลังของผลปีศาจมากกว่างั้นคิดว่าจะเป็นผลปีศาจใหม่นะครับก็คือผลดนตรีคิดว่าอย่างนั้นนะอันนี้ก็ขอเดาไว้ก่อนเพราะว่าตัวอย่างมันยังไม่ออกมานะครับผมและต่อมา peek ที่สองนะครับผมคนดูฮะอันนี้ก็น่าสนใจเป็นอย่างมากครับผมเพราะว่ารอบนี้นั้นเออเป็นในส่วนของรูปภาพนี้ครับผมฮะดูจากการเดาแล้วคงเดาไม่ยากผมคิดว่าน่าจะเป็นเผ่ามังกรนะครับผมคิดว่าไม่น่าใช่เออผลมังกรไฮบริดเพราะว่าผลมังกรเพิ่งจะทำการรีวง rework มาใช่ไหมล่ะครับผมใช่ไหมและซึ่งขอเดาไว้ก่อนว่าเป็นผลมังกรเผ่ามังกรแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีตัวอย่างอื่นด้วยที่พอจะแบบสรุปตรงนี้ได้นะครับผมจริงๆแอดมินให้กดอีโมจิไว้อัปเดตนะครับถ้าเกิดเออครบ สามพัน เขาจะอัปเดตซึ่งตอนนี้ก็ครบ สามพัน แล้วก็มาดูส่วนของอันที่สามกันเลยนะครับผมอันนี้แหละคนดูที่ผมบอกนะครับผมก็เห็นอะไรหรือเปล่าครับคนดูครับผมแน่นอนฮะคนดูเผ่ามิงวิ่งยิกหมาครับผมคนดูฮะใช่แล้วครับผมผมคิดว่าไอ้รูปข้างบนเนี่ยน่าจะเป็นเผ่ามังกรแน่ๆเลยครับผมเพราะว่าตรงนี้มันมีอัปเดตเพิ่มเติมมาก็คือดูยังไงก็ก็เผ่ามิงอะครับผมคนดูใช่ไหมครับ ดูยังไงไม่ก็เผ่ามิงนะครับผมมันมีหูกระต่ายด้วยครับผมเห็นหรือเปล่าฮะก็คิดว่าจะใช่นะครับผมและก็หางยาวเลยต่อมาดู sneak peek ต่อไปกันเลยครับผมฮะเป็นเอ่ออันที่สี่ครับผมซึ่งมีทั้งหมดสิบหกอันนะครับผมโอเคไปครับอันนี้ดูไม่ออกนะครับไม่รู้ว่าเป็นพลังจากผลหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นว่าเออเป็นอีเวนต์ภายในอัปเดตนี้หรือเปล่าเพราะว่าเออมันมีธงด้วยครับผมว่าเป็นธงรูปเออแฟงนะครับผมมันก็มีลงมีหลอดข้างบนด้วยนะครับผมคิดว่าจะแบบคล้ายๆกับเออพวกหินหรือต้นไม้ passive หรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะไว้เดี๋ยวเราค่อยลองอัปเดตเข้ามาดูทีเดียวกันว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะประมาณนั้นใครที่พอเดาได้ก็ลองดูนะครับเพราะว่ามันมีแบบหลอดอะไรข้างบนด้วยอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในหลอดจนวงหมดอาจจะได้ของหรือเปล่าอ่าคล้ายๆกับพวกชิงธงแล้วแบบว่าเออมันมีธงด้วยพอดีนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมว่าใครที่เออพอมีข้อมูลข้อมูลที่หรือแบบคิดอะไรแปลกๆก็หรือคิดอะไรที่แบบเข้าท่าก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผมอันนี้เดาไม่ออกว่ะดินะครับผมอันนี้คือความที่ผมก็คิดประมาณนี้นะครับและต่อมามาดูกันเลยครับผมอันที่ห้าครับผมอันนี้น่าจะเดาไม่ค่อยยากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีผลฟีนิกซ์อยู่แล้วถ้าเกิดไฟอลังการแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเออฟีนิกซ์ awake นะครับผมก็ดูใช่ไหมฮะผู้ต้องหาผลฟีนิกซ์มา awake แล้วสินะโอเคประมาณนี้ครับผมซึ่งไม่รู้ว่าทำยากหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าก็ต้องลองดูนะครับผมฮะ โอเค ไม่รู้ว่า rework อาจจะ rework ก็ได้นี้ แต่ผมว่า awake แหละครับผม อันนี้อันที่ หก ครับผมคนดูฮะก็น่าสนใจครับผมเพราะว่าเป็น dungeon นะครับผมว่าเป็น Forgotten Prison นะครับผมคนดูซึ่งก็เอ่ออันนี้คือโหมด Easy มีทั้งหมด ห้า ชั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ เฮ้ยคูเอ็มเพียดาวครับผม เหมือนจะได้เงินกับได้ของไม่ค่อยรู้แล้วกันว่าเออมันจะได้เป็นอะไรบ้างนะครับผมก็พวกจงพวก gem นะอาจจะแบบให้ฟาร์มจงฟาร์ม gem ซึ่งง่ายกว่าเดิมหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจนะครับผมฮะอ่าอันที่ เจ็ด นั่นเองครับผมคนดูซึ่งก็เออเหมือนจะเป็นสถานะใหม่เขาว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับผม reduce ลดการโจมตีของดาบเขี้ยวมังกร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันแรงขนาดไหนหรอวะคนดูฮะเป็นแบบว่าเออ Tear Paradox นะครับผมเป็น passive นะไม่รู้ครับไม่ได้สนใจเท่าไหร่อันนี้เพราะว่าก็สาย พี วี พี นะครับผมผมแบบสายผจญภัยล่าของมากกว่า <laughs> อันนี้ก็เราอ่านรายละเอียดกันเองกันแล้วกันนะครับผมก็นอกจากตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของเออนี่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูภาพมันน่าจะเข้าใจง่ายกว่าก็เป็นเออเมนูใหม่นะเป็นแบบเออ profile data ว่าเราแบบเล่นมากี่ชั่วโมงแล้วเราผ่านอะไรเวลเท่าไหร่เลยพวกนี้แล้วก็ player ที่เราฆ่ามาทั้งหมดกี่คนนะนับรวมสถิติเลยนะแบบว่าเออนักล่าร้อยศพอะไรงี้ก็ตรงนี้แหละครับบอกหมดเลยว่าเราเป็นเป็นยังไงแล้วก็ผ่านอะไรมาบ้างเช่นแบบทะเลกี่ตัวรวมถึงฉายาซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยก็ ก็โอเคนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมอัปเดตทีนึงเปลี่ยน ยู ไอ ครั้งหนึ่งนะครับผมก็ดูฮะแทบไม่ซ้ำ <laughs> เปลี่ยน ยู ไอ แย่เพิ่งอัปเดตมา ยู ไอ ใหม่มาแย่ครับผมและก็นี่ครับผมอันที่แปดซึ่งอันนี้ก็เอาตรงๆแม่งดูไม่ออกอะครับผมฮะอาจจะเป็นผลปีศาจใหม่หรือว่า fighting style ใหม่หรือเปล่าเพราะดูๆก็ดูมันเป็นมังกรกำลังพ่นออกมาเว้ยคนดูฮะ มันแบบผลลมไหมครับคนดูหรือเป็นผลใหม่หรือเปล่าวะคล้ายๆกับเออของนั้นนะครับผมยูโน่อะไรพวกเนี้ยครับผมฮะยูโน่ในเออ Black Clover เลยครับผมฮะเห็นหรือเปล่าครับเนี่ยเห็นคนดูอันนี้อันที่อันต่อมาครับผมฮะเป็นไงครับคล้ายไหมครับผมคิดว่าน่าจะผลใหม่ไหมวะหรือว่าจะเป็นผลลม awake ผลลมเพิ่งมาเองครับผมฮะมันจะ awake กันเหรอวะอันนี้ก็ไม่รู้ครับอาจจะอาจจะใช่ก็ได้ patch ที่แล้วผลลมเพิ่งจะมาครับผมว่าผลเก่ายัง awake ไม่หมดเลยฮะคนดูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่หรือเปล่าก็อันนี้เดาไม่ออกว่ะคนดูน่าจะไหมน่าจะผลใหม่ไหมค่อยรอดูแล้วกันนะครับผมฮะไม่น่าใช่เผ่าด้วยและต่อมาครับผมก็ดูว่าอันที่สิบนะครับผมเขาว่าเป็นหมัดใหม่ครับผมว่าเขาว่าเป็นหมัดที่แข็งแกร่งที่สุด one of the strongest punch the world คือหมัดที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับผมฮะต่อยทีคือพ่อตายครับผมคนดูซึ่งเออ Blox Fruits มี cutscene King Legacy ไม่น้อยหน้าครับจัด cutscene ให้เหมือนกันครับผมเป็นไงครับผมก็ดูฮะเอาว่ะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับผมก็น่าสนใจครับผมหมัดใหม่ฮะไม่รู้ว่าทำยากหรือเปล่าที่รู้เกมนี้มันเกมแนวหาของครับผมฮะ เออทำอ่ะไม่ยากหรอกครับผมแต่หาของนี่สิยากแน่นอนครับผมและต่อมาอันนี้แหละครับที่ผมชอบสุดคนดูก็คือกรงเล็บนะครับผมสิ่งที่เออผมชอบมากกว่า Blox Fruits เลยก็คืออาวุธของเกมนี้นะครับผมคนดูก็คือออกแบบมาได้ถูกใจมากนะครับผมส่วนนี้น่าจะเป็นท่าไหมคนดูถ้าเป็นท่าของกรงเล็บไหมคล้ายๆนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ประมาณนั้นแต่ก็แต่ละคนดูฮะใช่ไหมคนดูฮะมันเป็นท่าไหมครับผมเป็นท่าของอันนี้ไหมฮะก็ไม่รู้ครับผมว่าดาบมังกรยังไม่ได้เลยครับผมคนดูฮะเม่งอาวุธใหม่มาเกมไม่รู้ว่า drop จากบอสไหนอีกนะครับผมและต่อมาครับผมก็เอ่ออันนี้ก็ไม่ต้องเดานะครับผมคุณดูฮะ The Angel ครับผม ชัดแบบว่าชัดเปี้ยๆครับผมคนดูฮะก็คือเออเผ่านางฟ้าครับผมมี วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ชัดเจนเลยก็เอาว่าคนดูว่ามีทั้งเผ่ามังกรนะครับผมฮะเผ่ามิงนะครับผมแล้วก็เผ่านางฟ้า ซึ่งเผ่าเออจะว่าเงือกได้ไหมคนดูฮะก็ไอเผ่าเออมาเทพ ไอเจ้าทะเลนะครับผมอันนี้ก็มาก่อนแล้วนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเผ่าที่อัปเดตมาเพิ่มนะก็คือรอบนี้รู้สึกว่าคอนเทนต์เยอะนะหากเทียบกับ Blox Fruits ล่าสุดก็โอ้โหแม่งน้อยเหลือเกินและต่อมาครับผมคนดูอันนี้ก็ หมัดสายฟ้าหรือว่าผลกุลากุลาวะ ไม่รู้ครับแต่หากคิดไม่เยอะแล้วก็น่าจะเป็นอาวุธหรือเปล่าครับผมอาจจะเป็นเอฟเฟกต์อาวุธใหม่ก็ได้นะครับผมถ้าเกิดคิดแบบไม่เยอะนะแต่ม็อบเกาะใหม่ครับคนดูครับผมฮะคุกครับผมคนดูอยู่ในคุกแน่นอนฮะไม่เกาะใหม่ก็พื้นที่โซนใหม่นะครับผมฮะเป็นคุกครับผมและที่น่าสนใจสุดก็คือตรงนี้ครับผมคนดูฮะ ดูครับผมคนดูงาเรือครับผมเอาว่ะชาวคนรักวันพีชตื่นเต้นครับคนดูโมบิดิกครับผมฮะโมบิดิกของหนวดขาวเอาว่าและก็เรือกลางๆต่างๆ แต่ว่าที่รู้ก็คือเรือใหม่ๆมาแน่นอนสำหรับอัปเดตนี้นะครับผมฮะก็มีส่วนของเห็นไหมเขาดู มันมีในส่วนของเลือดของเรือด้วยแล้วก็เออ steering ก็องศาในการควบคุมป้าคนดูฮะและก็ความเร็วนะครับผมคิดว่าเรืออาจจะมีผลในอัปเดตนี้หรือเปล่านะครับผมฮะก็น่าสนใจเพราะว่าในอัปเดตก็เดี๋ยวจะมีบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับผมและสุดท้ายก็คือนี่ครับผมคนดูฮะอุปกรณ์ log pose ซึ่งตอนนี้นั้น log pose จะบอกเป็นเอ่อตำแหน่งนะครับผมว่าตัวไหนเกิดที่ทิศทางไหนแล้วก็เป็นบอสอะไรนะครับผมฮะเช่นนี่ครับบอสปูอลาสก้า สองพันแปดร้อยสี่สิบ เมตรนั่นเองฮะเขาดูก็ผมว่าเก่าดูง่ายกว่าโดยส่วนตัวนะเขาดูถ้าทำไปที่อย่างนี้อาจจะมีบอสหลายตัวก็ได้นะอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ ประมาณนี้ครับผมครบแล้วทั้งหมดเอ่อสิบหก อันแล้วก็รออัปเดตทีเดียวตอนหกโมงเช้านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับผมที่เราดูไว้ จริงๆก็ไม่ต้องเดาเยอะหรอกครับผมเพราะว่าเออเขาก็มีบอกเพิ่มเติมในนี้อยู่บ้างนะครับผมฮะว่ามีอะไรเช่นเออนี่ครับเออเอา awake ใหม่ผลใหม่แล้วก็เผ่าใหม่แล้วก็แล้วก็การปลดล็อกเผ่า วี สาม คือใช้หมดถ้าได้ดูเลยนะฮะแล้วก็ New Weapon ก็อาวุธใหม่นะครับผมก็ไอที่ที่เป็นกรงเล็บแล้วก็ไฟสไตล์ก็นั่นนะครับผมปรับเอฟเฟกต์ให้สวยงามยิ่งขึ้นแล้วก็เออเขาเขียนอยู่ว่าเป็น ship system update ก็เขาบอกเป็นระบบเรือนะก็แปลว่าเรือรอบนี้อาจจะมีเอ่อมีผลต่อการเดินทางหรือแบบว่าเออสำคัญในอัปเดตนี้หรือเปล่าเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดปฏิเจ้าก็ถ้ามันบินไปมันก็ใช้เรือเออไวนะครับผมอะเรือเติมแต่รอบนี้อาจจะสายฟรีทำ quest ได้แบบเรือไวแบบโมบิดิกก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจไม่ค่อยรอดูแล้วกัน แล้วก็ปรับปรุงระบบ clan อันนี้ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน แล้วก็เออ dungeon ใหม่ก็ตรงพอดีเนาะเดี๋ยวไว้รอหกโมงเช้าแล้วดูเพิ่มเติมว่าเป็นไงต่อนะครับผมไป และตอนนี้ครับผมตัวอย่างก็มาแล้วแต่ว่าตื่นสายนิดนึงครับผมก็ดูฮะบ่ายสอง <laughs> ตื่นบ่ายสองแล้วครับผมฮะก็ดูตัวอย่างคือมาหกโมงครับผมฮะและเออเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะโอ้ยมากับแอนิเมชันโคตรเท่เห็นเคียวครับผมฮะโอเคครับอันดับแรกผล dark ครับผมฮะอุ้ยผล dark ว่ะ ก็ก็ผล <laughs> ผลเดิมไม่ใช่เหรออาจจะเอออาจจะเปลี่ยน skill มันสวยขึ้นหรือเปล่าครับเขาเรียกอะไรนะ rework ไหม rework skill นะครับผมอ่าเพราะว่ามันมัน awake อยู่แล้วมัน awake ไปแล้วนี่ผลนี้นะครับผมใช่ไหมมัน awake ไปแล้วนะครับผม โอเคแล้วก็ผลแสงอ่ะผลแสงก็ awake ไปแล้วนี่ น่าจะ rework หรือเปล่ากูดูไม่ออกว่ะ ใช่ป่ะคุณดูว่ามันมันเหมือนเดิมนะครับผมว่าน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ไหมแล้วก็ผลน้ำแข็งนะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ Gravity ก็ อันเดิม อันเดิมนี่หว่า คิดว่าอ่าแล้วก็ Phoenix ครับผม Phoenix ก็อุ้ย rework อันนี้ rework ของจริงอันนี้เปลี่ยนไปของจริงครับผมฮะแต่ไม่รู้ว่าจะมีเอ่อ awake หรือเปล่าอุ้ยอันนี้เผ่าครับผมฮะเผ่าเผ่ามิง ใช่ไหม อ่าอันนี้เป็นผลใหม่นะครับเป็นผลเมโลดี้เนาะใช่ไหม อ่าจริงด้วยผมฮะเป็นผลเมโลดี้นะผมดูดูสังเกตดูนะครับผมคุณดูเห็นไหมครับเมโลดี้นะครับผมคือเป็นตัวอักษรไม่ใช่ผลซาวไม่ใช่ดาบใหม่แต่ว่าเป็นอ่าคำว่าเมโลดี้เลยงั้นแปลว่าผลนี้เป็นผลเมโลดี้สินะก็ก็โอเคครับผมครับเพราะว่าหลายเกมมันก็มีผลนี่แล้วนะ Blox fruits ก็มีนะครับผมอุ้ยสวยนะ ผมชอบ King Legacy อย่างเดียวเขาทำเอฟเฟกต์สวยนะครับคุณดูแล้วก็แบบเป็นแบบผจญภัยคือผมชอบเลยแบบมันไม่ใช่แบบ พี วี พี จ๋านะครับผมฮะโอ้ยมาว่ะครับผมคนดูนี่เดี๋ยวบอกครับคนดู awake นะครับผม ว่า Phoenix awake นะฮะก็ต้องหาผลอีกกูกูต้องหาผลอีกให้ตายเถอะวะ อ่าอุ้ย skill แม่งลากไปลากมาโคตรดีนะครับผมน่าจะแบบ พี วี พี ลงดันลงไปได้เลยนะฮะเพราะมันจะมี dungeon ใหม่มาด้วยใช่ไหม ว่าเดี๋ยวจะมี dungeon ใหม่มานะจะต้องใช้เลยสำหรับผลนี้อ่านี่มาพอดีเลยครับผมฮะ dungeon ใหม่อุ้ยมันมันหลายชั้นมากเลยนะครับผมอย่างกับอีเพดาวเลยครับผมหลายชั้นจัด อุ้ยน่าสนใจเดี๋ยวเรามาลงให้ครบแล้วกันสลับในส่วนของอ่า dungeon นี้นะครับผมอ่าเป็น new dungeon เลยหวังว่าเออจะมีทะเลตัวใหม่ให้เราได้ดูนะครับผม หวังว่าจะมีนะเป็นไงครับผมเอาว่ะอ่าเหมือนมันจะมี rank ให้บอกด้วยไปว่าอ่าเราสามารถมาเก็บ record ที่นี่ได้นะครับผม โซนาต้าอาวุธใหม่เหมือนว่าจะเป็นกีตาร์นะครับผมไม่รู้ว่าหายังไงแต่ว่า เท่ครับผมแค่มาเท่ก็พอแล้วปะแล้วก็เออนี่ Dawnbreaker ครับผมก็อาวุธที่น่าเท่สุดในอัปเดตนี้แล้วนะฮะไม่รู้ว่าจะ drop จากบอสไหนแต่น่าจะ drop จากพวกดงพวกดันหรือเปล่าดีก็น่าสนใจไว้ค่อยรอดูแล้วกันนะครับผม skill คือแบบมันมันเท่คักครับผมคนดู มันเท่คักเลยครับผม เป็นไงครับเอาว่าและต่อมาก็จะเป็น log pose ที่เขาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับผมคนดูอ่ะอุ้ยเคียว เคียวครับผมฮะนี่แหละ signature ของ King Legacy อุ้ยเกาะเหรอเกาะใหม่อยู่วะคนดูใช่ไหมใช่เกาะใหม่ไหมครับผมน่าจะอย่างนั้นนะมันดูไม่เหมือนเกาะทะเลนะครับผมอาจจะมีอุ้ยอ๋อคนดูครับ ลงไปคุกครับผมอ่าดันนั่นเองฮะคนดู Quake v สอง โอเคครับ ผล Quake v สอง แล้วไม่เอาแบบรวบผลทีเดียวเลยวะไม่รู้เหมือนกันทำไมแต่เท่ก็พอแล้วครับผมแล้วก็โอ้หมัดใหม่ครับผม เป็นหมัดไพ่เหรอโอ้ตอนแรกเราเดาว่าเป็นเออ skill ของรุ่นใหม่สุดท้ายก็เป็นหมัดนะครับในส่วนของตรงนี้นะก็น่าสนใจครับผมว่าแต่มันคือหมัดอะไรวะคุณดูว่าหมัดโป๊กเกอร์หรือเปล่าครับคุณดูใช่หมัดโป๊กเกอร์ไหมวะไม่ไม่รู้ครับ แล้วก็นี่จะเป็นหมัดใหม่เหมือนกันใช่ไหมไอ้สีเขียวๆอะอยากรู้สีเขียวเนี่ยอุ้ยหลายหมัดจัดคนดู ว้าหมัดที่แข็งแกร่งสุดในโลกครับผมมี cutscene จริงด้วยครับเป็นไงครับ เหมือนกับ Blox Fruits เลยครับผม อันนี้ก็จะหมัดใหม่ไหมอุ้ยหมัดใหม่หลายหมัดเลยนะครับเรียกได้ว่าเลือกใช้ไม่ถูกเลยอะตอนแรกเราเดาว่าเป็นพลังของผลลมตอนนี้ก็เป็นรู้แล้วว่าเป็นหมัดนะครับแล้วก็ระบบ clan system อ่ะอันนี้เป็นระบบ clan นะครับผมก็จะได้รู้ว่า clan ไหนอันดับหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับผมฮะโอเคเหมือนเป็น top clan รายเดือนแต่ไม่รู้ได้อะไรนะครับผมอ่ะโอเค พอ get แล้วครับผมฮะเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นเอ่อยึดจุดของ clan หรือเปล่าครับผมเหมือนเห็นว่ามันจะจัดอันดับ clan ใช่ไหมครับผมก็อาจจะต้องเอ่อยึดจุดตรงนี้นะครับผมเพื่อที่เอาแต้ม clan เนาะเห็นป้า clan อีครับผมฮะก็เออให้แบบได้เห็นว่าเออเรายึด clan แล้วอะไรอย่างงี้นะครับผมก็โอ้ถือว่าเจ๋งนะครับผมแบบว่าเออว่า clan นี้เซิร์ฟนี้คุมอะไรเงี้ยครับแต่ไม่รู้ว่าติดอันดับ clan จะได้อะไรบ้างอันนี้ก็น่าสนใจนะครับผมฮะไม่รู้ว่าจะคุ้มกับการเอ่อยึดจุดหรือเปล่าเนาะอ่าโอเคและต่อมาก็คือนี่ครับผมเป็นเอ่อเรือใหม่นะครับผมคนดูฮะเป็นระบบ เป็นแบบเขาว่าเป็นระบบเรือแต่ไม่รู้ว่าเรือตรงนี้มันยังไงบ้างนะแล้วก็เออต่อมาเป็นเผ่า v3 นะครับผมก็ประมาณนี้ครับคนดูครับบอผ่านก็เออ Blox Fruits ครับ Blox Fruits ครับผมอ่ะอัปเดตแปดอ่ะดูวันที่กันเลยครับผมวันที่ห้า ไวยังไงแอดมินวันที่ยี่สิบสี่เลยเหรอวะและเป็นวันเสาร์ด้วยคนดูฮะวันเดียวกับ Grow Garden หวังว่าแอดมินครับอัปเดตรอบนี้เออจะไม่ได้มาเพราะว่า Grow Garden นะเพราะว่ากูเลือก Grow Garden ก่อนวะเพราะว่าชอบปลูกผักมากกว่านะครับผมไว้รอดูแล้วกันนะ